ชื่อเลยครับผมพระชื่อฉายา
เจริญพรพระชื่อกันตกรบุญสวัสดิวงศ์ ฉายาก็คุณากโรนะครับผม
ครับ ก็เอ่อ หลวงพี่มีแรงบันดาลใจเอ่อที่เข้ามาบวชในโครงการนี้มีแรงบันดาลใจอย่างไรครับ
อย่างไรบ้างนะครับก็คือหนึ่งเนี่ย มีความตั้งใจอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไม่มีโอกาสได้มาเลย แต่พอดีกระทรวงกลาโหมนะครับก็ได้ ประชาสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับโครงการนี้ก็เลยเอาละต้องมาให้ได้ <laughs> แล้วก็ได้มามาบวชสมใจครับผมความตั้งใจครับ
ก็คือเป็นทหารมาก่อน
ใช่ครับผม
ก็อยากให้เล่าประสบการณ์ที่ได้เอ่อบวชในครั้งเนี้ยครับว่าได้ประสบการณ์อะไรบ้างครับ
จริงๆเนี่ยโอ้โหรายละเอียดมันเยอะมากนะครับไล่ตั้งแต่วัดพระรามเก้าเองนะครับอยู่ สี่ห้า วันแล้วก็ปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดหินหมากเป้งนะครับที่หนองคายเนี่ย เราได้รู้เลยว่าชีวิตสงฆ์จริงแล้วเนี่ยมันเป็นรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมากเลย แล้วก็พอไปถึงที่หนองคายเองเนี่ยโอ้โหรู้สึก จิต นั่งสมาธิต้องปฏิบัติตัวต้อง เอ่อทำวัด หลายเวลา <laughs> ตีสองเองด้วยที่ไม่เคยเจอเลยอะไรอย่างเงี้ยครับจนถึงยาวไปถึงตีห้ายันบิณฑบาตเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้อะไรเยอะพระอาจารย์ท่านสอนอะไรค่อนข้างเยอะจริงๆครับ <laughs> ครับผม
และมีหลายรูปที่เจอเหตุการณ์ในการนั่งสมาธิ
ครับ
ตัวหลวงพี่เองเจอเหตุการณ์อะไรไหมคะ เกี่ยวกับ การนั่งสมาธิแล้วเจอเหตุอะไร
จริงๆจริงๆพระอาจารย์ท่านสอนนะครับว่าจิตเราเนี่ยอย่าไปวอกแวกนะครับต้อง เวลาจะออกไปนอกเรื่องให้เรากลับมาตรงเราเสมอ <laughs> นะครับพอมีสติปุ๊บ ไอ้ปัญหารอบด้านก็จะไม่มีเลยนะครับ <laughs> ครับ
แล้วหลวงพี่จะคิดเอ่อโครงการต่อไปหลวงพี่จะบวชอีกไหมเจ้าคะ
โอ้ต้องด้วยภารกิจรัดตัวนะก็ถ้ามีโอกาสจริงๆก็อยากมาอีกนะอยากกลับมาอีกเหมือนเดิมครับผม
ค่ะ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ครับเจริญพร